เรื่องของตะวันออกกลางครับเรามีความเป็นห่วงว่าจะกระทบ
ครับ จริงๆเรื่องตะวันออกกลางเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเป็น risk factor นะครับที่เรามองในฐานะปัจจัยเสี่ยงจริงนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะมีพัฒนาการไปถึงไหนนะครับมันจะแรงมากน้อยแค่ไหนอันนี้เนี่ยตอบไม่ได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าที่เราโฟกัสก็คือว่าถ้ามันแรงขึ้นมานะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับมันจะถูกสะท้อนนะครับหรือว่าแสดงออกผ่านเรื่องของตัวดอกเบี้ยโทษครับเรื่องของตัวราคาน้ำมันนะครับแล้วถ้าราคาน้ำมันมันขยับตัวสูงขึ้นสิ่งที่เรากลัวก็คือว่ามันจะพา inflation เงินเฟ้อเนี่ยให้สูงขึ้นไปด้วยแล้วถ้า inflation ขึ้นไปจนกระทั่งเกินกรอบเพดานที่เขาวางกันไว้เนี่ยนะครับสิ่งที่เรากลัวบรรทัดสุดท้ายคือว่านโยบายการเงินที่เราบอกว่าดอกเบี้ยกำลังจะลงเนี่ยมันจะสะดุดหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเวลาดูตะวันออกกลางเนี่ยคงต้องช่วยกันมอนิเตอร์เหตุการณ์นะครับว่ามันจะนำไปถึงจุดไหนนะครับแต่ว่าปลายทางที่เรากลัวคือว่าน้ำมันขึ้น inflation มาแล้วอาจจะทำให้นโยบายการเงินเนี่ยที่กำลังจะใช้ผ่อนคลายและลงดอกเบี้ยอยู่เนี่ยมันต้องเปลี่ยนทิศทางนะครับเรากลัวตรงนี้ครับ
Sector ไหนที่มองว่ามีความเสี่ยง
จริงๆถ้าหากว่าดู sector ที่มีความเสี่ยงจากตะวันออกกลางเนี่ยผมมองว่าแทบจะทุก sector ยกเว้นนะครับในกลุ่มที่เกี่ยวเนื่องกับ commodity อย่างพวกน้ำมันนะครับซึ่งอาจจะได้ benefit ณจุดหนึ่ง แค่นั้นเองครับ
ขอกลยุทธ์การลงทุนของเราหน่อยค่ะเอเชีย พลัสเรามองตัวไหนไว้บ้าง
ครับจริงๆถ้ามองในเชิงกลยุทธ์นะครับก็วิธีการสกรีนหุ้นเนี่ยนะครับจากเดิมที่เรากำหนดธีมต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็เลือกหุ้นไปเลยนะครับแต่ว่าการกำหนดธีมรอบนี้เนี่ยนะครับมันต้องมีเรื่องของตัว ESG เนี่ยเข้าไปด้วยนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเม็ดเงินที่ support ตลาดถ้าเป็นเม็ดเงินในประเทศเนี่ยนะครับก็จะเป็น value park ซึ่งให้น้ำหนักเรื่อง ESG อยู่แล้วนะครับ Thailand ESG Fund โดยชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นกองทุนพวก ESG นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกหุ้นที่ ESG rating ดีๆเนี่ยเอาเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วกำหนดธีมเข้าไปธีมที่เราใส่เนี่ยอย่างเช่นว่าถ้าเป็นเรื่องดอกเบี้ยขาลงนะครับเราก็จะมีหุ้นอย่าง property นะครับอย่างเช่นตัว AP นะครับถ้าเป็นธีมเรื่องตัว earning ที่เดินหน้าทำ all time high ต่อเนื่องหรือว่าทำ new high เรื่อยๆเนี่ยก็จะมี plan B นะครับมี BM นะครับหรือถ้าเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์จากเรื่อง seasonal นะครับเป็น high season ของภาคการท่องเที่ยวนะครับหรือว่าได้ประโยชน์จาก season ที่รัฐบาลมีการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะครับพวกนี้ก็จะมี choice อย่างเช่น AOT นะครับมีตัว CBG นะครับคาราบาวนะครับแล้วก็ตัว BJC เป็นต้นนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมมองว่าธีมเนี่ยนะครับมันก็ได้ทั้งดอกเบี้ยขาลงนะครับได้ทั้งเรื่องของตัวหุ้นที่ได้ประโยชน์จาก High Season และมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็หุ้นที่ earning นะครับมีการเติบโตที่สูงหรือว่าทำ new high นะครับ
ขอมุมมองเซ็ตปีหน้าหน่อยค่ะ
ครับถ้าเป็นเซตปีหน้านะครับจริงๆว่าวิธีการ valuation เนี่ย เรายังกำหนดไว้คล้ายๆเดิมนะครับถ้าเป็น base case นะครับให้จับที่ 3.8 เนี่ยมันจะเห็นตัวเลขประมาณสัก 1,630 กว่าจุดนะครับแต่ถ้าเป็น best case นะครับอาจจะมีเรื่องการลงดอกเบี้ยเพิ่มเติมด้วยเนี่ยนะครับอาจจะเห็นได้ใกล้ๆ 1,700 จุดก็เป็นได้ครับ
ประเทศไทยภายใต้รัฐบาลชุดนี้ หลังจากที่ มีการแจกเงินไปแล้วรอบแรกมันจะเป็นยังไงต่อไป
ครับก็จริงๆผมมองว่าก็จริงๆไอ้การแจกเงินให้กลุ่มเปราะบางเนี่ยมันน่าจะเป็นการจุดโมเมนตัมนะครับในเรื่องของ sentiment ในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับสิ่งที่เราต้องมอนิเตอร์ต่อคือว่าหลังจากผ่านตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ยนะครับไม่อยากให้เสียโมเมนตัมอ่ะมันควรต้องมีพวกมาตรการต่างๆเนี่ยเข้ามาเสริมนะครับแล้วก็ทำให้มัน sentiment ตรงนี้โมเมนตัมตรงนี้เนี่ยมันมีการขยายตัวออกไปนะครับถ้าหากว่าทำแบบนั้นได้เนี่ยผมว่า target ที่มอง growth 3% ปีหน้าก็ไม่น่ายากนะครับเพราะฉะนั้น key คือว่าอย่าให้เสียโมเมนตัมนะครับในเมื่อโมเมนตัมมันถูกจุดขึ้นมาแล้วมันต้องทำให้เกิดความต่อเนื่อง นะครับ ครับผมได้ครับ